ตั้งใจมาทำวีเนียร์ที่ไทยเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ตั้งใจมาทำที่นี่เลย
มาเมืองไทยเนี่ยทำอะไรไปบ้างคะ
ทำฟันวีเนียร์ค่ะ แล้วก็มีทำตาสองชั้นด้วย แล้วก็ทุกอย่างที่ได้มาคือเป็นของ เอส แอล ซี หมดเลย
แต่ว่าแอบได้ยินมาว่าตอนแรกนี่คือกลัวคุณหมอฟันมาก
ใช่ค่ะ กลัวมาก เพราะว่าเคยมีประสบการณ์การทำฟันที่ต้องใช้คำว่าเลวร้ายมากๆเลยดีกว่า เพราะว่าเคยถอนฟันหกซี่ แล้วก็ช่วงนั้นเจ็บมาก แล้วก็เจ็บแม้กระทั่งฉีดยาชาค่ะ ทิปนะคะ ตอนนี้ทำธุรกิจอยู่ที่ฟินแลนด์ แล้วก็เรียนหนังสือด้วยค่ะ
ตอนมาปรึกษาคุณหมอนี่บอกคุณหมอว่ายังไงบ้างคะอยากได้แบบไหน
ก็อยากได้ฟันแบบดารา แล้วก็ขาวสวยแบบว่ายิ้มแล้วมั่นใจธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนแรกคือปรึกษาคุณหมอว่าน่าจะทำ แปดถึงสิบ ซี่ แล้วก็คุณหมอดีไซน์ออกมาให้ทุกอย่างก็ perfect อย่างที่เห็นเลยค่ะ
ไหนยิ้มโชว์หน่อยสิคะ
ประสบการณ์ที่ดีของ ที เอส แอล ซี ก็คือพอได้มาพบเจอคุณหมอได้เข้าไปในห้องแล้วก็ได้พูดคุยกันเริ่ม relax มากขึ้น คุณหมอก็จะบอกขั้นตอนไปเรื่อยว่าทำฟันแล้วนะ กำลังจะฟอกสีฟันนะ กำลังจะขัดฟันนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกเลยทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็ไม่ตื่นเต้นไม่กลัวค่ะ
หลังจากที่ทำวีเนียร์ไปแล้วอะค่ะแบบครั้งแรกที่เห็นฟันตัวเองอะรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะรู้สึกประทับใจมากค่ะ
ใช่
รู้สึกว่าเฮ้ยฉันสวยแล้ว ฉันฟันเหมือนดาราเป็นความฝันที่อยากมีฟันแบบนี้มานานแล้วค่ะ
ปกติชอบทาลิปสีแดงอยู่แล้วไหมคะ
ใช่ค่ะ และยิ่งพอทำวีเนียร์ก็คือรู้สึกว่ามันทำให้ฟันเราสวยและดูโดดเด่นมากขึ้น กล้ายิ้มแล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ
อยากให้ฝากถึงคนที่กลัวหมอฟันนะคะ
ก็ทิปก็อยากจะฝากถึงคนที่อยากจะเข้ามาทำฟันกับ เอส แอล ซี นะคะ ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เพราะว่าถ้าทิปทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ไม่เจ็บแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ดีเฮ้ยดีอะ
Wow!
แล้วมีแพลนอยากทำอะไรอีกไหมคะ
ฟันล่างแน่นอนค่ะ
ฟันล่างแน่นอน
ใช่ ถ้ามีโอกาสปีหน้ากลับมาต้องได้มาทำค่ะ